สวัสดี พบกับ Jump Jump Channel เย้ วันนี้ผมจะมารีวิวหนึ่งอย่างนะครับ ก่อนจะมารีวิวนั้น ผมขอพูดเกี่ยวกับ ซอฟปอม Channel ผมชอบอยู่คลิปหนึ่งอะ เอ่อ คลิป คลิป เอ่อ ทัวร์ของแฮร์รี่พอตเตอร์ ทัวร์พิสดารอะ ชอบมากๆเลย มันมีรสชาติกี่แบบกันนะ อยากลองบ้าง ไม่เป็นไร ผมก็จะมารีวิวเหมือนกัน มาเลยดีกว่า อันนี้ก็คือ ผิดด้านเดี๋ยวก่อน อันนี้ก็คือ ยาสมุนไพรนะครับ ทำให้ชุ่มคอ แก้ไอด้วยนะฮะ ซื้อมาจากแคลิฟอร์เนีย ดูสิ เห็นไหม ขวดก็ไม่แพงนะครับผม อันละบาทห้าสิบ กินแล้วหายเจ็บคอเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะกินให้ดู ชุ่มคอครับ ชุ่มคอมากๆ ถ้าคุณซอฟได้ไปแคลิฟอร์เนีย ก็อย่าลืมซื้อมานะฮะ เวลาเจ็บคออะไร มันก็ทำให้หายเจ็บคอ ชุ่มคอ คุณซอฟมีคลิปใหม่ก็อย่าลืมลงมาด้วยนะครับผม เอาละครับ สำหรับวันนี้ จำจับ Channel ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ